หนึ่งค่ะโกช
ไข่ลูก
ไม่ได้ชื่อ
เราเป็นคนไทยหรอก
เปิดให้น้องให้นุ่งเบิ่งนำแหน่
เนาะว้าว
การกิน
บ่ได้มานำเนาะ
ไข่โตนะครับ
ไข่ลูกนะครับ
ไข่ลูกไข่ลูก
น้ำเขาหูบเลยนะครับเขาไม่เททิมนะครับ
ฮะ
เขาหูบคุณนะบอกนะหูบนะเออ
แม่นสบ เขากินน้ำนะบ่
น้ำเขาหูบปุ่นนะ เออ เออนวดครับเอานี่ใส่เกลือ
อันนี้ใส่ดู อันนี้เอียงนะ
หยอดเกลือน่าจะเป็นเครื่องปรุงนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรน้ำตาลผงชูรสอะไรบ้างเอาแล้วตักเลยครับ
โอ้เป็นงัว ตักเลยปะ
ใส่พริกไทยนำ
การกินไข่ลูกนะครับ
นี่ก็คืออาหารพื้นเมืองของชาว
โอ้
โอ้ลูกดีครับมีหอดหัวเขาล่ออยู่
มีมันจะมีปะ เจ้าละโคงล้ำเห็นมั้ยเนี่ย
วันจันทร์มาเขาจะให้เริ่มโอ้มันมีเส้นหนึ่งเดินยากเนี่ยเส้นมองเดินเข้าไปมองอันใช้รับลุ่มหัน เป็นไงครับอยากหักเลย
เค็มมาก
เกือบ เอา ผมนี่ขอชิมหน่อย
เอาเกลือใส่นิดนึง
ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าไข่ฮ้างฮัง
เออใช่ใช่ โอ้คำใหญ่มากเลยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้กินได้อยู่ครับตอนที่ไปกินร้านหมักเสียงมันขนดำปึ๊ดเลยครับ
โอ้ยกินอยู่เนี่ย ข่อยบ่มีน้ำอ่ะโอ้มีอยู่เลย
เออ หูบเลยนะครับเอ็มก็อยากกินใช่ไหมครับ
นั่นดิหน่วยหนึ่ง
เอางั้นเอาเลยครับ ครับข้างเกียร์ไหมครับ ไม้ตะเกียบหรือเปล่า
สดดู
นี่ไม่ใช่ไม้ตะเกียบนะครับอันนี้ไม้ครับ
ไม่คูไม่คู่
แหว่
เฮ็ดงานได้บ่นะ
ไม่ทูไม่ทู
สู้
เสียงเหรอ
ซักยากแท้
หนังโคก
ร้านนั้นที่เรียนบอกว่าเสียงมันกินคุณว่าครับ
หมายว่าบ่ได้มีซ้อนเนาะ นี่เรียกใส่น่ะ
กินตำน้ำเที่ยง
เกลือมากเลย
โอ้ยจะบอกไปกันนะเฮาบัดนี้ มันบ่เหม็นนี่ มันคือไก่ตัวบ้านเฮาเนาะ
พวกข่อยแห้งไม่ได้แปรงฟันพุ่น
ว่า
เนาะ